นี่
โอ้
โอ้หลายอะไรเยอะแยะเลย
หลายสีมาก แบบหลากสีมากเลยหลายขนาดด้วย
ใส่หลายชนิดด้วย
พี่โต๊ดกินไหวไหมเนี่ยถ้ากินอ่ะ
<laughs> โอ้ยสบายงงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถั่วเมล็ดจิ๋วเหล่านี้เนี่ยมันมีคุณค่าอัดแน่นในตัวของมัน
ครับ
และมีถั่วอยู่ชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายอย่างมาก แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับมันให้มากขึ้นพี่โต๊สอยากจะให้เรนเจอร์ช่วยกันแยกถั่วทั้งหมดนี้ออกจากกัน
โอ้
ภายในเวลา2 นาที
2 นาที
เราจะทันไหมอ่ะ
2 นาที รับคำท้าไหม
รับครับ
รับครับ
รับใช่ไหม
ค่ะ
ถั่วมีหลายสีหลายขนาดปนกันแบบนี้จะแยกออกยังไง เรนเจอร์ทางบ้านคิดว่าจะใช้วิธีไหนกันครับมาลุ้นไปด้วยกันได้นะครับ เรนเจอร์พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวพี่โตจะเริ่มจับเวลาแล้วเอาละเตรียมตัว1 2
แกงมาอีกเอาตะแกรงมาอีก
โอ้โห
5
เพื่อ
4 3 2หมดเวลาครับผมโอเคเดี๋ยวเขาดูหน่อย โอ้แยกได้ครบทุกสีอยู่นะเนี่ยแต่ว่ายังเหลือเยอะเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่
ใช่
โอ้โหเอางี้ดีกว่าพี่โต๊ดขอฟังเคล็ดลับในการแยกถั่วหน่อย
ค่ะ ใช้ตัวนี้ค่ะก็จะได้อันนี้เยอะมันก็จะมีเยอะค่ะ
ตะแกรงใช้ตะแกรงเหมือนตะแกรงค่ะ
อือฮึ
ค่ะหนูก็เทลงมาค่ะส่วนใหญ่ก็คือถั่วที่มันจะอยู่ข้างบนจะเป็นถั่วอันนี้ค่ะเพราะว่ามันจะเล็กแล้วก็ใหญ่
เพราะมันเป็นเล็กใหญ่
แปลว่าคือเราก็จะรู้เทคนิคมากขึ้นแล้วว่าเราจะใช้วิธีไหนง่ายสุด
ค่ะ
โอเคดีเลยทีนี้เนี่ยเราแยกถั่วออกมาได้แบบนี้แล้ว เรนเจอร์รู้ไหมว่าถั่วชนิดไหน
ค่ะ
ที่มีโปรตีนสูงที่สุด
ถั่วแดงหรือเปล่าคะ
สูงขนาดแบบกินแทนเนื้อสัตว์ได้เลย
น่าจะเป็นถั่วแดง
คุยกัน
ถั่วแดง
แต่ว่าถั่วลิสงเม็ดมันก็ใหญ่นะมันอาจจะมีประโยชน์เยอะก็ได้ถ้างั้นเราก็มีถั่วแดงกับถั่วลิสงแต่ว่าต้องเลือกอันเดียว
เอาไงดี
น่าทานถั่วแดงก็ได้โอเคเอาถั่วแดงถั่ว
โอเค
คิดว่าเป็น
แดง
ถั่วแดงครับ
ถั่วแดงครับ
สรุปกันแล้วนะ
ค่ะ
โอเคมาดูเฉลยกัน นั่น ก็คือ ถั่วเหลืองนั่นเอง
แต่ว่าถั่วเหลืองเม็ดมันเล็กนะคะ
เล็กมากนะคะ
แล้วมันจะมีประโยชน์ได้ไงอะคะ
ข้างในถั่วเหลืองเนี่ยมีคุณค่าโปรตีนมากที่สุดแล้วก็สูงที่สุดเลยกินแทนเนื้อสัตว์ได้โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเอาถั่วเหลืองเหล่านี้เนี่ย
โห ค่ะ
มาทำเป็นอาหารด้วย
โอ
ซึ่งเม้นูสุดพิเศษของวันนี้ ย่อมหนีไม่พ้น เต้าหู้นั่นเอง
ว่าแล้ว
เต้าหู้หรือโต้ฟุ นอกจากชื่อที่เป็นภาษาจีนแล้วต้นกำเนิดของอาหารชนิดนี้ก็มาจากประเทศจีน ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นเมื่อ 2,000 ปีก่อน ทุกวันนี้ผู้บริโภคเต้าหู้มากที่สุดในโลกก็หนีไม่พ้นคนจีนด้วยนะ รองลงมาก็คือญี่ปุ่น และชาวเอเชียอย่างไทยเราที่ได้นำเต้าหู้มาทำอาหารหลายอย่างเช่นผัดไทย พะโล้แกงจืดเต้าหู้เคยกินกันใช่ไหมล่ะ เต้าหู้นั้นเป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลต่ำแต่มีโปรตีนสูงมากกว่าหรือเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์บางชนิดเหมาะสำหรับผู้กินอาหารมังสวิรัติผู้ถือศีลกินเจและคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย เต้าหู้จะมี2แบบคือเต้าหู้แบบอ่อนและเต้าหู้แบบแข็ง แต่ปัจจุบันผู้คนก็ได้สร้างสรรค์เต้าหู้แบบใหม่ออกมาโดยการเติมรสหรือหมักกลายเป็นเต้าหู้ยี้เต้าหู้งาดำเต้าหู้ซีอิ๊วดำเต้าหู้เหม็นเจ๋งสุดๆ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ วันนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อพี่กำลังตรวจสภาพถั่วอยู่อะครับว่ามันพร้อมที่จะทำเต้าหู้หรือเปล่า
โอ้ ค่ะ
อ๋อ
แล้วพวกเราเลยค่ะก็มีถั่วมาด้วยแต่ว่าหนูสงสัยค่ะว่าทำไมมันถึงไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ อ๋ออันนี้กับอันนี้มันต่างกันตรงที่ว่าอันนี้ยังไม่ได้แช่น้ำอันนี้แช่น้ำแล้วนั่นเองแต่จริงๆแล้วทั้งสองตัวเป็นถั่วตัวเดียวกันคือถั่วเหลือง
<chuckles> ครับผม อ๋อ ครับ อ๋อ
ที่ใช้ในการทำเต้าหู้
แล้วถ้ากว่ามันจะกลายเป็นน้ำเต้าหู้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อขั้นตอนมันเยอะมากนะน้อง
ครับผม
มันมีหลายอย่างหนึ่งคือเราเอาถั่วเหลืองที่น้องเอามาเนี้ยแช่น้ำ4 ชั่วโมงเพื่อให้ถั่วพองนิ่ม
โหนานอยู่นะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม 4 ชั่วโมง
เพราะไม่งั้น มันจะไม่สามารถโม่ได้มันจะมีกากที่แข็งมากมันทำให้โม่ลำบากครับ
ครับ อา
โอ้ โอ้จากที่เป็นเม็ดอย่างนี้ก็คือออกมาเริ่มเป็นน้ำน้ำแล้วนะคะ
อืม ครับ
ใช่ครับน้องหลังจากที่เมื่อกี้เราแช่จนถั่วพองแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้การทำให้มันละเอียดอ่ะง่ายขึ้นจริงๆตรงนี้ข้างในมีหิน2ตัวนะครับประกบกันอยู่
ค่ะ
ครับเอาใช่
เพราะหินจะทำให้การโม่มีความละเอียดมากกว่าใบมีดที่สับเนื้อถึงได้ละเอียดเหมือนครีมอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อ
ใช้เวลาในการทำงานนานไหมคะ
ก็ประมาณ1ชั่วโมงครับจนกว่าถั่วจะหมด
โม่เสร็จแล้วมันกินได้เลยไหมครับ
ยังครับ
<laughs> มันดูเหมือนแบบชีสเหลวๆเนาะ
มันดูเหมือนมายองเนสครับ
ค่ะ เหมือนวิปครีมแบบน้ำด้วย
<laughs> ใช่ เนื้อข้นมากเลยเนาะ
ใช่ครับหลังจากที่น้องๆเห็นขั้นตอนนี้แล้วหลังจากนี้เราจะมาทำตอนขั้นต่อไปนะครับตามพี่มาเลยครับพี่พามาดูครับ
ครับ ครับผม อ่าโอ้นี่เครื่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือเครื่องร่อนครับ
โอ้
เราจะใช้ผ้าขาวบางในการกรองแยกกากกับน้ำออกจากกันนะครับ
ครับ
อันนี้ครับ
โอ้
เครื่องทำงานเหมือนที่พี่บอกไหม มันจูงกันอยู่เห็นไหมเพื่อที่เคลื่อนแล้วเราต้องเปิดน้ำ
มันไหลเร็วกว่าเดิมเยอะมากเลยอ่ะ
อ๋อใช่ครับน้องตรงนี้คือพอเราใส่น้ำมันจะให้มีน้ำมาเจือจางทำให้มันเกิดความเร็วขึ้น
อ่า ครับผมนี่
โอเคครับ นี่เห็นไหมเห็นการทำงานของมันไหมครับมันจะทำงานเหมือนเอาคนมาจูงกัน
แต่ถ้ากรองเสร็จแล้วครับสามารถเอาไปกินได้เลยไหมครับหรือต้องต้ม
อ๋อ ถ้ากรองเสร็จแล้วตอนนี้ยังทานไม่ได้ยังเป็นน้ำเต้าหู้ดิบอยู่นะครับเราต้องเอาไปต้มเพื่อให้สุก
อ่าฮะ อ๋อ
แต่ว่าพี่มีลองให้ชิมนะครับ
ปึ๊บ โอ
โอเค้
อยากชิมไหมเนี่ย
อันนี้ของน้อง
อ่า
เรียบร้อยครับ ลองชิมได้เลยครับ
รสชาติรู้สึกจืดๆนะ
มันไม่หวานเลย
เราว่าควรเพิ่มน้ำตาล
แต่เราคิดว่าอย่างนี้ก็อร่อยนะเพราะว่ามันแบบเป็นรสชาติของถั่วเหลืองอยู่แล้วอะ
ที่น้องพูดมาทั้งหมดถูกต้องนะครับเพราะว่าพี่ใช้แค่ถั่วกับน้ำเท่านั้นเองพี่เข้มข้นกว่าที่อื่นเพราะน้ำตรงนี้พี่ใช้ทำเต้าหู้
อ่า
มันก็เลยเข้มข้นกว่าครับ
ไม่ร้อนเท่าไหร่อ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ไม่ร้อนครับ
เหมือนเป็นแบบเป็นแผ่นกระเพื่อมกระเพื่อมอะ
ไม่ร้อน มันเป็นแผ่นนะคะแล้วก็นิ่มๆอะค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
อืม
หลังจากที่เมื่อกี้น้องเห็นแล้วว่าเราเอาน้ำเต้าหู้มาใส่ไว้ในถังแล้วเงี้ยครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยที่น้องจะเห็นชั้นฟิล์มอยู่นี่คือฟองเต้าหู้เคยทานกันไหมครับฟองเต้าหู้
ไม่เคยค่
จริงเหรอ
เคยทานที่ไหนกันบ้างครับ
ะ ใส่แกงจืดอะค่ะ
แกงจืด
แกงจืดหนึ่ง
ข้าวหนูกินกับน้ำแข็งใสแล้วก็น้ำเต้าหู้ค่ะ
ได้ครับสอง
โอ้ล้ำมาก
เหมือนกันตัวเนี้ยวิธีการเก็บมันก็ไม่ได้ยากเลยครับเอาไม้พาด แล้วก็
ค่ะ
ครับผมอ่ะ
หยิบขึ้นมาจะลองกันไหมครับ
ลองครับ
ใครอยากลอง
ลองนะครับ ลองครับ
เราอยากลอง
พาดเลยพาดเลย โอเคเยี่ยมวางเลยวางเลยไม่เป็นไรวางเลย
ลึกๆโอ
โอ้
้ มืออาชีพเนี่ย
สุดยอดอะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับได้ จากนั้นเราจะผสมด้วยตัวผสม2ตัวนี้ ตัวแรกคือ น้ำดีเกลือนะครับ เวลาเราผสมลงไปเนี่ยมันจะทำให้โปรตีนจับตัว พอโปรตีนจับตัวจากน้ำเต้าหู้จะทำให้เต้าหู้กลายเป็นก้อน นี่สำหรับทำเต้าหู้ขาวนะครับ ส่วนถ้าทำเต้าหู้เหลืองแบบเต้าหู้อ่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเจียกอครับ แคลเซียมซัลเฟตครับ
อ๋อ
จะทำให้เกิดการตกตะกอนครับ จะทำให้เต้าหู้มีความอ่อนนุ่มนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
สองตัวนี้ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวน้องมาดูครับว่าเวลาผสมแล้วได้เนื้อแบบไหนนะครับ
ได้ครับผม
ได้ค่ะ
นี่ รู้
อ๋อมันหนูว่ามันดูเป็นความจับตัวกันเป็นชั้นๆก้อนๆนะคะ
ใช่ มันจะเกิดก้อนโปรตีนที่จับตัวครับ
อืม อ่า
จับตัวกันแล้วอ่ะ
เห็นพี่ทำแบบนี้แล้วรู้สึกอยากทำบ้างขอ
ทำมาก
ขอทำด้วยได้ไหมครับ
ทำด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ จะลองเลยไหมครับ
ได้
ครับ
โอเค
ค่ะ
มาเลยครับ ลองดูว่าแข็งขึ้นไหม
ดูดิ
เริ่ม
เฮ้ย
เป็นไง
แบบเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ใช่เหรอ
รู้สึกว่าคนยากขึ้นแล้วอะค่ะ
โอเคยาแล้วครับ
เริ่มมีจุดๆขาวๆแต่ยังไม่เหมือน
อ่า
มันดูเหมือนมีอะไรต้านๆอยู่อะ
ใน อันใหญ่
ใช่
ใช่
อืม
มันแต่งตัวเยอะมากเลยค่ะ
ดู
อุ้ย
หลังจากที่เราผสมเมื่อกี้แล้วอะพี่ตักขึ้นมาเพราะว่าจะต้องมาแบ่งให้เป็นก้อนเล็กๆแล้วเพื่อที่จะได้ทับให้มันแข็งตัวขึ้นน้องลองตักเลยก็ได้ครับ
เรนเจอร์ พี่ตัวขอแบบทรงสวยๆเนื้อเนียนๆเลยนะ
โอ้ได้
ได้
ได้นะ
ค่ะตาม
ค่ะ
โอเค
คำขอเลยค่ะ
โอเครอดูเลย
แล้วก็น้องๆก็ได้มาเจอเต้าหู้ที่เมื่อกี้น้องทำอยู่ถึงนี้
ค่
ตอนนี้เป็น
ครับ
ะ
ขั้นตอนสุดท้ายของเต้าหู้ขาวแล้วครับเราจะทำเต้าหู้มาทับเพื่อไล่น้ำให้มันเกิดรูปทรงที่สวยงามและเรียบ
ครับผม
เพื่อให้น่ารับประทาน
ค่ะ
โอ้ยดูน้ำดูน้ำดูน้ำ
โอ้น้ำไหลออกมาเยอะมาก
หลังจากขั้นตอนนี้ ถ้าเป็นเต้าหู้ขาวเนี่ยเสร็จแล้วถ้าเป็นเต้าหู้เหลืองเนี่ยยังต้องเอาไปต้มอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้มันสุกนะครับ
ครับ อ๋อ
อ๋อ
กัน
แล้วก็หลังจากเต้าหู้เหล่านี้ยังมีเต้าหู้แบบอื่นๆที่เขาเอาไปใช้งานนะครับเช่นเต้าหู้ดำหรือว่าเต้าหู้เหลืองแข็งที่ผัดอยู่ในผัดไทย
อ๋อเคยกินไหม
มีเต้าหู้หลายชนิดมากเลยค่ะ
อ่า
เรายังมีเต้าหู้ที่อยู่ในกล่องเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นอย่างนั้นอยู่ที่ลักษณะการใช้งานของแต่ละคนว่าต้องการใช้งาน
อ๋อ
อ๋อขึ้นอยู่กับแต่ละแบบใช่ไหมคะ
เต้าหู้แบบไหน ใช่ครับเราก็สามารถแต่งเติมสีอะไรลงไปก็ได้เราใส่สีใส่ เครื่องปรุงลงไปก็จะมีรสชาติตามที่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราใส่ลงไป
อือหืออืม อันนี้เป็นแบบสดๆเลยครับ
อันนี้แบบสดๆเลยครับทานได้เลยครับเพราะมันสุกแล้วนะครับลองดูเลยครับ
อ๋อโอเค อืม
อืม
เป็นไงครับ
อร่อยมาก
เป็นไง
อร่อย
ค่ะ
อร่อยนะครับ
เป็นครับฝีมือน้องๆ
อืม
อืม
เฮ้ย
อร่อยมากครับ
มัน นุ่มแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ
ใช่มันนุ่มมากเลยครับ
แน่เรนเจอร์ทั้งบ้านก็อยากลองทำเต้าหู้กินเองเหมือนกันใช่ไหมล่ะ เห็นกระบวนการซับซ้อนหลายขั้นตอนแบบนี้ อย่าเพิ่งท้อครับ เพราะว่าพี่โต๊ดมีเทคนิคง่ายๆ มาฝากให้ทุกคนลองทำดู
น้ำเต้าหู้ถังใหญ่กว่าจะทำให้กลายเป็นเนื้อเต้าหู้ได้ต้องใช้เวลานานถึง 30 นาที แต่เชื่อไหมว่าด้วยปฏิกิริยาเคมีที่น่าทึ่งเราสามารถทำให้น้ำเต้าหู้แข็งตัวได้ภายในระยะเวลา 1 นาทีเท่านั้น เติมสารปริศนาลงในถ้วย ตามด้วยน้ำเต้าหู้ร้อนลงไป ปิดฝา ตั้งนาฬิกาทรายจับเวลา รอให้สารเคมีสร้างเวทมนต์สุดอัศจรรย์ ครบ 1 นาที เข้ามาดูใกล้ๆ จะเปิดแล้วนะ ได้พุดดิ้งเด้งดึงจากน้ำถั่วเหลืองหรือที่เราเรียกว่า เต้าหวย อร่อยดีนะ ปฏิกิริยาเคมีแบบนี้เกิดขึ้นกับอาหารที่มีโปรตีนอยู่เป็นจำนวนมากอย่างเช่นน้ำถั่วเหลืองและเจ้าไข่ใบนี้ มาทอดไข่โดยไม่ใช้ไฟไปด้วยกันจะสุกไม่สุก ตอกไข่ใส่กระทะเทสารปริศนาสีขาวใสลงไปในไข่ โอ้โห เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว ตักออกมาใส่จานก็จะเห็นว่าไข่สุกได้จริงๆ แต่อันนี้กินไม่ได้นะ เพราะสารปริศนาที่เราใส่ลงไป คือแอลกอฮอล์เข้มข้น ส่วนสารที่เราใส่ผสมเข้าไปในน้ำเต้าหู้ตอนแรกคือแคลเซียมซัลเฟตและแป้งมันที่ใช้ผสมอาหารได้ สารอาหารจำพวกโปรตีนมีโครงสร้างทางเคมีที่เรียกว่าพันธะเพปไทด์ที่เป็นพันธะระหว่างกรดอะมิโน และไฮโดรเจน เมื่อเจอเข้ากับความร้อนหรือสารเคมีที่มีค่าเป็นกรดหรือเบสสูงจะทำให้โครงสร้างของโปรตีนที่ยึดเกาะกันอยู่เปลี่ยนแปลงไปจากของเหลวกลายเป็นของแข็งหรือจากอาหารดิบก็กลายเป็นอาหารสุกได้
เต้าหู้จากถั่วเหลืองที่เราเคยเห็นทั้งที่เป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นหลอด อันที่จริงแล้วหากเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ลงไปอีกนิด อาจจะได้เต้าหู้ที่แปลกใหม่ และอร่อยถูกใจกว่าเดิมก็ได้ ภารกิจของเราเรนเจอร์สวันนี้ พวกเขาจะมาออกไอเดียทำเต้าหู้สุดสร้างสรรค์ในแบบที่มีหนึ่งเดียวในโลก เอาล่ะเรนเจอร์ส พี่โตสรอชิมอยู่นะครับ
ได้เลยค่ะ
เอาอร่อยๆเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราเอาคาวกับหวานไหม
ได้แบ่งเป็นสองอันเนาะ
ได้เดี๋ยวเรา
อันนี้ฝั่งนี้เป็นคาว
เดี๋ยวเราเอาข้าวนะ
โอเคเดี๋ยวทำหวานเองเราลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้วก็รูปทรงอื่นดีไหม
ถ้างั้นทำหวานโอเค ได้ เราคิดว่าจะทำเป็นรสช็อกโกแลตเพราะว่ามันจะมีคาวกับหวานใช่ไหมแล้วทีเนี้ย
ใช่
เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นสตรอเบอรี่อ่ะมันจะดูแบบเป็นสีชมพูแล้วก็คิดว่ามันจะเหมือนแบบน้ำสีชมพูใช่
เต้าหู้ยี้
พิมพ์มันจะเป็นรูปหัวใจนะถ้างั้น
ก็มีไส้ช็อกโกแลต
เราคิดว่าตอนที่จัดจานอ่ะเราควรจะเอาช็อกโกแลตแบบเป็นซอสอย่างเงี้ยเอามาราดบนท็อปปิ้งได้ไหม
ก็มาราดแล้วก็ทำไส้ได้ด้วย
เนี่ยเราคิดว่าเราจะทำเป็นรูปหัวใจ
อ่ะ
อื
แล้วก็
เอาเป็นรสหม่าล่าเนาะ
ผงหม่าล่าแล้วก็เป็นสีแดง
โอเค
แล้วก็ โรยหน้าท็อปปิ้งเป็น พริกไทยก็ได้
แค่นี้ไหม
ก็ได้นะ
โอเค
อันเนี้ยมันเหมือนเต้าหู้ต้มยำ ดูเหมือนต้มยำที่ใส่กับน้ำเต้าหู้
เราทำแบบแปลกเลยได้ไหมเอาแบบสีเขียวเลยไหม
ได้
อุ๊ย อุ๊ย โอ้
รอระวังนะ
ร้อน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  อุ๊ย อุ๊ย
เป็นไงบ้าง
เค็มไปหน่อยนะเราทำใหม่ไหม เพราะว่าเราใส่ดีเกลือเยอะไปเพราะว่าตอนนั้นที่เราใส่เยอะเพราะว่าเรายังไม่เห็นมันขึ้นไงเราก็เลยใส่เยอะ
ก็ได้เพราะว่า อุณหภูมิมันยังไม่ถึงใช่ไหม
ใช่เราก็เลยใส่เยอะ เดี๋ยวเรามาใส่พิมพ์กัน
ว้าวเต้าหู้ในแบบของ Rangers เนี่ยเชื่อว่าไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นขอชิมนะ
ได้
ได้
โอเ
โอเคครับ
ค่ะ
ค ส้มพาสเทล
อู้
อุ้ย
อู้
โอ้เป็นรูปหัวใจด้วย
อ๋ อข้างในเป็นรูปหัวใจ
โอเค ใช่ไหม
กันหนึ่ง ว้าว อุ้ยน่ากินอ้าวอันนี้เป็นรูปดาว
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวเราชิมทีละอันนะครับ
ได้ครับ ก็ได้รสชาติที่แปลกใหม่นะครับเพราะว่าหม่าล่ามันอยู่ในตัวเต้าหู้เลยครับแต่อย่างอื่น create สีสันอะไรถือว่าได้ครับครับ
ลองชิมอีกหนึ่งรสก่อนดีกว่าว่าเป็นอะไรอ่ะโอเค
โอเคครับ
อันนี้อร่อย
จริงๆถ้าใส่ท็อปปิ้งเช่นวิปปิ้งครีมหรือว่าอะไรลงไปนี่ผมว่าเป็นขนมหวาน
ใช่ work นะ
ได้อยู่ครับโดยรวมแล้วผมคิดว่ามันเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่กับกรอบเดิมๆมันก็ไม่พัฒนาเลยครับ
ชื่นใจมากๆปรบมือให้เลย
โอเคครับ
มาสนุกคิดกันต่อกับคำถามนี้ ให้น้องๆบอกผลิตภัณฑ์หรืออาหารที่แปรรูปจากถั่วชนิดใดก็ได้พร้อมกับวิธีการทำให้ชัดเจนส่งคำตอบมาได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers คำตอบที่ถูกต้องโดนใจ 3 คนแรกจะได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้าสะพายหลังสุดเท่จากทางรายการไปออกตะลุยโลกกว้างกันได้เลยและอย่าลืมไปสนุกกันต่อที่ Kid Ranger Fanpage และเว็บไซต์ ThaiPBS Kids ด้วยนะมีเรื่องเจ๋งๆรออยู่ทุกวันเลย